ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิมาคั้นส้มหมูค่ะพี่น้องค่ะ ตัดตองก่อนค่ะ ยายจิ๋มได้ตองมาค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มก็เลยเอามาตัดนะคะ เช็ดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เอาผ้าเช็ดแล้วเรียบร้อยก็มาตัดค่ะ แล้วเราก็ตัดแล้วเราก็สิไปห่อส้มค่ะพี่น้องค่ะ มาเริ่มหั่นหมูกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิเฮ็ดส้มต่อนค่ะ นะคะ หั่นหมู หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ หมูประมาณกิโลหนึ่งค่ะพี่น้อง นะคะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง หั่นแล้วล่ะพี่น้อง กระเทียมค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกระเทียมก่อนค่ะ ยกนิ้วด้วย ยกนิ้วโป้งด้วย อร่อยสุดๆ นั่นแหละ พริก ข้าวเพิ่มอีกไหม
อืม
แซ่บหลายพี่น้อง จนได้เอาข้าวเพิ่มละหลานข้อย แหนมหมดไปสองห่อค่ะ เอาไปใส่เวฟให้ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะบักพริกเพิ่น กิน ยายเฮ็ดแหนมแซ่บหลาย อ่ะ มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะ
ขอกระซิบหน่อย ขอกระซิบหน่อย ทำไมไม่ทำฉากตลก
ทำยังไงเหรอ
กินข้าวแบบนี้เอง
เอา สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ